เอามาช้าสองบ้านอยู่ไหนนะ
อยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอยู่อำเภอหยัง
เมืองพลครับ
เมืองพลไอเนี่ย
บ้านไผ่ครับ
บ้านไผ่
ขอนแก่นครับ
มาซาทั้งสองคนเลย เป็นหยังคือมาซาเพราะหยัง ฮะ
ล้อกันครับ
ล้อกัน เออเพราะฉะนั้น
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลับก็ก็ปล่อยพร้อมกันแล้วกันนะ
เดี๋ยวมันกลับมารวมแล้วค่อยสี่
เพื่อนปล่อยไปแล้วสองวันแล้วกลับพร้อมกันเอาได้อะไรมา
ไอ ไอที่มาใหม่เก็บโทรศัพท์
ได้ เปิดเลยไหมครับ
อ่าเปิดดิได้อะไรมาเนี่ย พี่น้องครับ นี่มาจากที่รับสูงกันสิเบงสี่ครับนี่ อันนี้เอามาอย่างนี้เอามาเอามาฝากครู่หรือว่าเอามากินเอง
สิบสี่ตะกร้าไหน
แม่นครับมาฝากครูครับ
เอามาฝากครู่
เดี๋ยวต้อง
ไหนเปิดดิ
เฮ้ยหมายเลขอะไร
เอามาดู เอาเปิดมึงดูมันยังไม่ยังเนี่ยพี่น้องครับเบิ่งของฝากจาก
บี้เขาเนาะ
จังหวัดขอนแก่นครับโอ้ยยังนี่บักม่วงมาละ บักม่วงยังนี่
มะ
โอ้บักม่วง
มะม่วงหลังบ้านครับมี
บักม่วงหลังบ้านบางอีหยังแน่นั่นเบิ่งเอายกมือดูยกดู มีหยังแน่เอายกทีละอย่าง ส้มบ่
เอ่อ
ส้ม
ห้าหก
น้ำพริกครับ
ขี้ปลา น้ำพริกเอา
โทรศัพท์เก็บ
อันไหนอีก
เฮ้ยไอ้สองคนมึงเก็บโทรศัพท์ยัง
บักม่วงกวน
ก็มะม่วงกวนครับ
ไอ้นี่เก็บยัง
เอา
ยังครับ แล้วก็ไส้กรอกครับ
โอ้ใส่กรอกอันนั้นน่ะ บักม่วงกวน
มันต้องเอาไปทอดก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทอดเลย
อ่าเอาเอา เอามาฝากผู้ใดนี่
ก็ฝากครูครับ
เอามาฝากครูป้าโท เอาเอาขอบใจมากผู้ใดแต่งให้นี่
ห้าหกวรวุฒิใช่ไหม
ผู้ใดแต่งให้ครับ
แม่ทำให้ครับ
ฮะ
แม่อ๋อขอบคุณแม่ด้วยนะครับ
ต้องบอกห้าหกอ่ะ
เอาเอาถอยหลังไป
นี่ห้า